คลิปนี้จะพาพี่น้องมาเมือง ผักแพวครับในกล่องโฟมครับ
จ้ะ
อ่าสวยงามแห้งเลยครับเด้อมึงน่ะโอ้ย ผักแพวในกล่องโฟมสูงแห้งเลยมึงดูดูดูคนมาเขาเปรียบเทียบคน
เออ จ้ะ
งามสูงแห้งครับ
งามพร้อมหน่อยก่อน
เออแล้วมาเมืองว่าอาจจะมารีวิวแบบ เขาปลูกใส่
ถั่วเขียว
เออใส่ถั่วหยางใส่ภาชนะหยาง
อ่า จ้ะ
เออว่าหมึกหลาก็นั่งเดี๋ยวยกให้มึง
จ้ะ
ปลูกในถั่วเขียวนะครับเด้อ
จ้ะ
เออปลูกในถั่วเขียว
ตัวนี้ก็สิเป็นแปดลูกน้อยก่อนนะ
อันนี้แปดลูกครับอุ้ย
จ้ะ เบิ้งหาเพิ่นเด้อค่ะ
โอ้
เบิ้งน้ำปุ๋ย
สุดยอดแฮะ
จ้ะ นี่
อันนี้ได้ที่รากเขาหลายขนาดนี้เนี่ยคืออายุได้สองเดือนแล้วเด้อครับเด้อ
แม่นค่ะ
นี่ที่สูงใหญ่ขนาดนี้แล้วนี่สวมสวมผมแล้วนี่
จ้ะ จ้ะ
งามแห้งนี่สามารถตัดไปกินตัดไปขายได้แล้วครับนี่
แม่นค่ะ
ตัดขายได้แล้วก็ตัดเป็นกำไว้เลยครับนี่เวลาตัดนี่ตัดเป็นกำไว้เลย
จ้ะ อ่า
เนี่ยก็เมื่อมาเมืองอีกแบบนึงเป็นเป็นแบบกระถาง
จ้ะ แบบกระถางสี่นิ้วน้อยกว่าเนาะ
อืมกระถางกระถางสี่นิ้วครับกระจอแปดรูปเหมือนกันเป็นแบบกระถางแต่ว่าก็เท่าที่ผมสังเกตนี่มันเหมือนกับ
จ้ะ จ้ะ
ต้นเขาจะได้แบบบ่สูงอ่ะเอาสังเกตว่าสังเกตว่า
อ่าบ่สูงคืออ่า
อันนี้คือต้นที่อยู่ในถ้วยเขียวครับ
จ้ะแปดลูก
นะแต่ลูกแต่ว่าต้นนี้อยู่ในกระถางสี่นิ้ว
จ้ะ
เขาจะนอนหลาบเลยครับเนี่ย
มัน แมนค่ะนี่
นอนหลาบเลยเห็นไหมเนี่ย
จ้ะยกให้เพิ่นเบิ่งหน้าก่อน
อยู่ได้ยังยังยัง
มันเป็นจังได
โอ้หลากกับโอ้หลากดำเนาะ
จ้ะนี่เด้อค่ะ
เออหลากก็ดำแต่เขาก็บ่ได้ใต้เด้อ
นี่ จ้ะ
เขาจะนอนหลาบเลยครับ
จ้ะ
บ่สูง
อ่า
อืม เออเดี๋ยวน้องก็ลองมึงเปรียบเทียบมึงได้ครับเด้อนี่
จ้ะ
แบบไหนงามกว่าผมผมก็มองว่าแบบนี้ดีกว่า
จ้ะ
ใส่ถั่วเขียวก็ง่ายดีเหมือนกันครับ
จ้ะ
เออแล้วก็ปลูกก็ง่าย
จ้ะ
วิธีปลูกก็ไม่ยากครับวิธีปลูกผักแพรวเนี่ย
จ้ะ
เอากระเทียมอย่างเตรียมกองโฟมมาเออถุงคุ้มกอง
จ้ะ จ้ะ
เติมน้ำปุ๋ย เอ บี
จ้ะ
เอออย่างละถ้วยตวงแค่นั้นเองแล้วก็เตรียมถ้วยเขียวครับเนี่ยถ้วยเขียว
จ้ะ อ่า
ถ้วยเขียวแล้วก็ฟองน้ำ
จ้ะ
อ่า แล้วเราก็มาตัดกิ่ง เออตัดกิ่งผักแพรว
จ้ะ
คนเดียวก็ตามแค่เออกิ่งเดียว
กิ่งเดียว จ้ะ
ก็ตัดมาแค่กิ่งเดียวแล้วก็มาปักชำในฟองน้ำ
จ้ะ
แล้วมาใส่ถ้วย
จ้ะ
ถ้วยเขียว
ค่ะ
แล้วมาหยดลงกล่อง
แค่นั้นเอง
ใช่แค่นั้นเอง
ตามสามถึงห้าบานงอก
อืมเก็บเก็บไว้ในที่ร่มก็ได้ก่อนดูก่อนก็ได้ครับประมาณสักห้าวันโอ้ประมาณสามประมาณสามถึงสี่วัน
อ่า จ้ะ อ่า
อืมรากเขาจะเริ่มงอก
แมนค่ะ
แล้วก็มาหย่อนลงกล่องได้เลย
จ้ะ
อืมง่ายมากๆเนี่ย
จ้ะนี่ ตัวเขียวตัวเขียวสิมาลูกก็ได้น้อยกว่างเบิ้งเบิ้งสิมาลูกทางนั้น
ที่ผ่านลูกก็มี
อ่า
เออ
เฮาสิปลูกให้พี่น้องเบิ้งคือแปดลูกกับสิบห้าลูกเนาะค่ะให้พี่น้องเปรียบเทียบว่าเบิ้งเนาะ
อืม
ว่าแบบใดมันงามแมนอันนี้สิบห้าลูกไอ้กว่า
ไอ้ที่ผ่านลูกมันนี่ โอ้
นี่เด้อค่ะเด้อ
ดีนะ อืมที่ผ่านลูกครับ
นี่ ทั้งหลากเพิ่นทั้ง
อืม